สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ เรามาติดตามชมติดตามเชียร์กันต่อครับ กับวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้นะครับ เราเป็นเจ้าภาพ แล้วจะจัดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมาประเทศไทย ระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคม ถึงวันที่ หก กันยายนนี้ โดยที่มีทีมเข้าร่วมแข่งขันจากตัวแทน ห้า ภูมิภาคในทวีปเอเชีย ซึ่งปีนี้มีทั้งหมด สิบสี่ ทีม แบ่งออกเป็น สี่ กลุ่ม ได้แก่ กลุ่ม เอ ไทย ออสเตรเลีย มองโกเลีย กลุ่ม บี ญี่ปุ่น อิหร่าน อินเดีย กลุ่ม ซี เกาหลีใต้ ไต้หวัน เวียดนาม อุซเบกิสถาน และกลุ่ม ดี จีน คาซัคสถาน ฮ่องกง และฟิลิปปินส์ ในส่วนของสนามแข่งขันจะมีสองสนามที่สนามโคราชชาติชายฮอลล์และ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์โคราช ในส่วน สิบสี่ รายชื่อตามที่ได้สำรวจจากฐานแฟนคลับในเพจต่างๆ โดยส่วนใหญ่แล้วอยากให้นักกีฬาดาวรุ่งมาร่วมในรายการนี้มากที่สุด เพราะว่าน้องๆหลายคนได้เข้าค่ายร่วมกับรุ่นพี่มาตั้งแต่เนชั่นลีก อีกทั้งยังได้ร่วมรายการสำคัญหลายรายการที่ผ่านมา ซึ่งครั้งนี้แข่งขันกันภายในบ้าน อีกทั้งในรอบแรกเราพบทีมที่ไม่แข็งมากก็คือออสเตรเลียกับมองโกเลีย ดังนั้นคิดว่าสาวดาวรุ่งของเราน่าจะได้มีโอกาสลงโชว์ฟอร์มในเกมนี้มากที่สุด โดยคาดว่า สิบสี่ รายชื่อจะมีดังนี้ครับ ตำแหน่งตัวรับอิสระ ปิยนุชแป้นน้อย จิตรภานาหัวหนอง เซตเตอร์ พรพรรณเกิดปราชญ์ ดลพรสินโพ ตำแหน่ง เอ็ม บี ทัดดาวนึกแจ้ง หัตถยาบำรุงสุข วิมลรัตน์ธนพันธ์ จรัสพรบรรดาศักดิ์ ตำแหน่งหัวเสา ชัชชุอรโมกศรี อัจฉราพรคงยศ ณัฐิมากุบแก้ว ศศิภพรจันวิสูตร ตำแหน่งบีหลัง ธนัชชาสุขสด และที่ขาดไม่ได้ก็คือ พิมพิชยาก๊กรัมย์ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเกณฑ์การพิจารณาของทางสมาคมอีกครั้งนะครับ ในส่วนของโปรแกรมการแข่งขันสาวไทยรอบแรกมีดังนี้ครับ วันพุธที่ สามสิบ สิงหาคม เวลา สิบแปดนาฬิกา ออสเตรเลียพบไทย วันศุกร์ที่ หนึ่ง กันยายน เวลา สิบแปดนาฬิกา ไทยพบมองโกเลีย ติดตามชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง พี พี ที วี กดหมายเลข สามสิบหก ในส่วนเงื่อนไขการตัดสินรอบแรก สองทีมที่มีคะแนนดีที่สุดในแต่ละกลุ่ม จะผ่านเข้าสู่รอบที่สองต่อไป ในส่วนคู่อื่นที่น่าสนใจก็คือ เวียดนามจะพบกับเกาหลีใต้ จะแข่งขันกันวันพุธที่ สามสิบ สิงหาคม ในเวลา สิบห้านาฬิกา ซึ่งเป็นแมตช์แรกที่สาวเวียดนามหมายมั่นปั้นมือว่าจะล้มเกาหลีใต้ให้ได้ในเกมนี้ เราติดตามดูครับว่าสาวเวียดนามจะทำได้ไหม เพราะว่ารายการสำคัญแบบนี้มีคะแนนสะสมอันดับโลกให้ไขว่คว้ากันอยู่ ก็คงจะเล่นกันใส่กันเต็มที่แล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ